Nhỏ lê cho vi mà lúc xì kẹo gà la lê gà bù tét cu trả la lo lê chế lê gà bù tét cu mà cha mò cho mẹ ya cho lê cái gà bù tét cu mà gà cha về ya như gà bù tét cu gà cha về lê cho bù mà sao chả sơ cha cổ là lê gà bù tét cu trả la về chứ chế gà nạ xả lê mẹ da ừm mẹ cha mẹ lê gà bù tét cu mẹ cha mẹ lê cái quả chả saoใจcổ gà cha về 不得กูมากาจ้าโมเจ้าเลยยาเสกาปอเลยยาที่จากไอ้เปิดเลยโอ้ยมากาจ้าวินะ <laughs> จะได้ปอเลยกาจ้าไปเลยอุซาบุนาปีเลยโบจ้าโบจ้า
ไกคือหลักคืออยากว่าก็ลงนอยู่สีแล้วแหละจะได้คือหน่อยที่อ่า โอเคมี ผมไม่ทราบเขาที่ปกกาอะไรก็เช้าอย่างนี้คือป่วย จะเชื่อใจบุชิมป่วยถ่า มาตีท่าที่คือย่อครูขอใช้ย่อยอยากทำมันหนักที่แต่จะตุดที่ผ่านกุเตเตมาใจท่า ปนอยบุตรชิมิโย หายเลยจะรับตัวไล่อยากเชื่อคนรู้ทั่วไปเช้ามีอะไรที่จะจะสันตัวสังกุเลยบุชิที่ป่า จากคือคือมันคือว่าเกิดที่การเรียนคนรู้จะได้บุชิของนักพิตุเราอยู่ในการจ้าที่คนรู้กันได้ยอสุนัขไปเลย เอ็นจะได้ก็แต่การเกิดที่จะเรียนกับปนจวข้าราชการที่คือ จากกุตกุปุชิเลไปเช้า
อาเมนจ้าแม่ดิโอ้จ้าแม่ยายาซอชอเลียววิมาลุสิลิข้อกาเสมาเหี่ยวกะเราแม่เล่นคือข้าจะไปกะมุข้อเวลิข้อกาเสมาเล่ กะเราเชยจะป้อยลบเจ้โอ้ เลียว โอ้ป้าปุชมติผาเลียปีชมติผา เอ้ติปอจ้าอยู่แม่ลิจ้าเราแม่ยาญอสาระลัวเวลาเวเจเจเจสาระลัวเลยบ่มาตุเว
โอ้น่าจะเข้าใจ
จะบอกว่าอย่างเงี้ยยังมีหันยิงสาวยังมีหันกันยิง
แม่หมอละท่าน หมอนาฬิกาท่านกับออกตาจ้า
เราจะแก้หลักพระเจ้าค่ะ เราเลยง่ายเจ๋
โอ้
ยอดเลยมัด
โอ้จ้า
โอ้จ้าโอ้จ้า
แม่มีจ้าไปให้น้องกาไปสัก
จ้าไปอยู่จ้าไปอยู่
ติ๊กกับโอกาสติ๊กกับโอกาส
ติ๊กกับโอกาเน่จออาเปซาเจติ๊กกับวาซาเจ จะบอกนะพี่
มาที่สี่เมล
这对个现个也没这帮你这这这，哦，我也没有这，
พี่เราดาราพี่
เราดาราพี่เจ
กูหลบแพ้กูสกแต่แต่กูเจ้าให้มออยู่กูเจ้าละเจ้าละอย่า
ใครกับพี่เลยอ่ะปกติอ่ะปกติอ่ะปอสุดยอดเราแม่ซาจะแก่
มาเวลา มาเวลาก็ช็อตแตกกันใช่ไหม
แต่ฮะมาลูกที่แต่ฮะแพ้ลูก เอ๊ะโบจ้าแม่
วิดีโอถอเลย
อืมกูสอบบุมามันหนักเปี้ยวแม่
ยอลิข้อกาปุ่นจาเลยข้าจะไปกับมึงข้าใครแต่งงานมึงคุเต้นเสือ ยออยู่รับพี่เว้เลยพี่มารู้สิเลยล่ะสติดาเว้เลยที่เขาที่พอกับหมด
เลยจ้าแม่
สาวบุมามันนะพี่เลยฮะฮะเลยปุ่นจาโลชอบติดจาละแม่จ้า Teˇ pawˆ yaꞈ nyi awˬ chaw le โฮซานา ceˇ caˬ awˬ bon lawˬ la ve mehˍ le, caˬ suhˉ ca la ve le, chaw pawˆ bon yehˬ la ve le, nawˬ paˆ kaꞈ awˬ bon yehˬ ehˉ nawˬ paˆ cawˬ ve mehˍ le. Le ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ ngaˬ lawˇ pfuhˍ kaꞈ suhˍ daꞈ veu laˇ leh laˬ ve le, bon yehˬ awˬ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw chaw viˉ ma Luˉ shiˍ geh awˬ naˉ le, naˉ k'awꞈ k'ai hk'e te leh awˬ le nyi sheˍ le che. Yaꞈ nyi ve awˬ ti le chaw daꞈ jaˇ law mehˍ, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti daꞈ jaˇ law le hk'aw pui le, a viˉ ma Luˉ shiˍ ve bon yehˬ le che le. Chaw paˆ faˆ nyi le heˍ le, yawˇ bon yehˬ chaw paˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ bon yehˬ k'ai chehˇ ve le, yaꞈ nyi awˬ caˬ suhˉ ca bon chiˇ mvuh paiˇ cawˬ ve le chaw le. Te leh laˬ ve le. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ chaw paˆ awˬ lawn mehˍ yawˇ bon yehˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o bon lawˬ chehˇ ve ceˇ le chaw paˆ awˬ cuˬ lonˉ kaˇ laˬ gaˬ tuˬ naˉ le, cuˬ lonˉ g'a tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ chehˇ ve ceˇ le, bon g'a ga lawˬ piˇ le. Oˇ, awˬ ti k'ai jaˇ law mehˍ che. Awˬ ti k'ai jaˇ ve law, oˇ สนาม kaꞈ daꞈ jaˇ le nawˉ e tawˍ. Oˇ, bon jaˇ, bon jaˇ, สวัสดีค่ะ che. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma yoˬ le chaw ve le. Yoˬ le. Oˇ le ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma chaw ve ceˇ le teˇ pawˆ lehˬ.
Saˍ laꞈ ma hk'a bon meh tawˇ pawˆ paˍ ma ma lonˉ hk'e le law k'oˆ ve.
Ha htawnˍ gaˇ k'o htawnˍ hpehꞈ ve mehˍ le, ngaˬ hui ha htawnˍ gaˇ k'o htawnˍ hpehꞈ ve mehˍ, yaꞈ nyi ve
Chi ve mehˍ jaˇ laˬ.
Saˍ laꞈ ma kaꞈ chaw k'awꞈ chehˇ a laˇ.
Saˍ laꞈ ma kaꞈ k'oˆ a ve.
Yawˇ ngaˬ tiˉ te ve k'o yawˇ k'oˆ leh le, nawˬ tiˉ te pehˍ laˇ ve na kaˇ k'o na chehˇ k'o.
Ha lehˬ jaˇ lehˬ jaˇ g'a mawˬ daꞈ ve.